ไอบอลเอ้ยทิ้งกูอีกอะ ทุกคลิปเลยไอสัตว์ ไอบอล ไอ้ครูไอบอล มันเล่นอะไรออกมาไอบอล ไอบอล โอ้ยบอลเลย
อี
มึงนี่ช้าจริงเลย
มึงมาดึงกูก่อน
ดึงแล้ววิ่งตรงใต้สะพานเลยนะ โอ้ยบอลเนอะ เสียเวลาจริงๆเลยฮะ มึงนี่ชอบไปเอาของทิ้งกูตลอดไอ้ควยตั้งนานก็ไม่โง่มึงแค่จะเล่นก่อน
เอาไอ้สัตว์ เอาพอดี
ไอ้เวนทิ้งกูทุกตาเลยไอ้ซับด่าแม่งเลย
โอ้ย
ไอ้ห่า
กูสั่ง
กูสังเกตหลายรอบแล้ว
กูสั่งไลน์แมนมา
ไอ้สัตว์ไอ้มึงนี่เป็นโรคควยเล่นเกมสั่งของเราฮะมึงเป็นควยอะไร มึงเป็นควยอะไรฮะเป็นควยอะไร
กูสั่งไปตั้งนานแล้วไอ้สัตว์สั่งก่อนมึงจะมาอีกมันไม่มาสักที
เป็นควย
จากไหน
หน้ากูเนี่ยแหละ โอ้ ว้าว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 บอล
จบนะไอ้สัตว์
คมคม มึงอะไม่จบมึงอะกูไม่จบไอบอล
มึงจะมาเร็วมาช้าก็เหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิมนะ ประเด็นคือกูอยากได้ยาเว้ย
ลงสะพานแล้วไปบ้านลอยเลย
คือถ้ากูวิ่งออกนี่ปุ๊บกูจะโดนตรงข้ามข้างหลังยิง
ทำเบอร์เกอร์มากินเดี๋ยวขี้เกียจรอพรุ่งนี้แหละ
เออมึงรีบแดกเลยมึงจะทำอะไรก็ทำเลยไอ้บอล
ก็ไปบ้านลอยดิ เอาเสาบังแล้วมึงก็ลงไปด้านวิ่งตรงไป
วิ่งอะไรข้างหลังมีคนเนี้ยก็บอกอยู่เนี่ย
ถ้ามึงไม่โดน ก็รู้แล้วมึงเอาวิ่งเอารถบังไว้สิ
รถบังคุยเลยสองตัวเนี่ย
มันไม่มัน ฝั่งนู้นมันไม่ใช่โปรไม่ใช่หรอ
ไอ้สัส
นั่นไงมันชาร์จมึงละ
สองแบบอะ
ไหนก็ได้เลย
มีนินจากับแฮมเบอร์เกอร์ อีกที
อันไหนก็ได้ อู้อู้อู้ สองตัว
เลือก
อ่ะอันไหนก็ได้
โอ้ไม่ตายว่ะบอล
ให้กูได้เกาะ
กูไม่มียามึงก็ทิ้งกูทุกตาเลยควยบอลโอ้โหไอ้ก็เกิด
โอ้โหตรงนี้
ไปละกูไปทางขวาเลย แล้วอันนี้ไอ้บอลมันเทอีกนะ เมื่อกี้กูยิงไปตั้ง4ตัวนะบอล
นี่ ไป ถ้ายิงไปสี่ตัวต้องแชมป์แล้วดิ
ไม่มึงก็ต้องช่วย
ไหนดู
กูสิอุ้ยปืนเด้ง ข้ามไปนู่นเนี่ย
อือฮึ
หรือขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานก็ได้ไป
แล้วแต่สะพานก็ได้ได้หมด
ขึ้นสะพานก็ได้ไป นี่ขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ยยังแบบพอยิงได้นะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่นหลายวันกูกดไม่ถูกเลยนะไอ้
ตึ๊บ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 
กูจะถอดแม็กกลายเป็นกูทิ้งทั้งปืนไปเลย
มันพิมพ์ด่าอะไรกันอะ
มา ใช่หรอ
บ่นอะไรบ่นหาแม่มึงเหรอควายอย่าเสือก
น่า
<laughs> อะไรของพวกมัน อะไรของพวกมันนี่
อย่าเลย
มันเป็นไปได้จังไหน
มึงดูชื่อมึงดูชื่อมันดิ ชื่อมันก็ขยะแล้วชัดอะแปลว่าขยะ
ชื่ออะไรวะ อุ้ยบอลเข้ามาก่อน
เออ
มึงมีปืนยัง
มีแล้ว
มีเกาะยังมีหมวกยัง
ปรับเสียง มีครบแล้วเพื่อน
บอลขึ้นสะพานปะ
พร้อม ไปดิ ที่ตอนไหนอะไรวะ สองนัดแล้วเหลืออีกแปดนัดนะ
SP ปะ SP ปะ
อยู่ตรงซากรถอ่ะ
มาแล้วขึ้นไปข้างบน
เข้าตึกเข้าตึกแดงแล้ว อยู่นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วอยากครับ เอ้ยตัดตี้นี้ได้นะที่กูมาอะ
ไกลไหม
อยู่ใกล้เลย
ไหนวะ ขออีกรอบนึง
นี่อยู่ซอกระหว่างนะ
มันอยู่ในซอกเหรอ เอาบนหลังคาบนหลังคายิงได้อ่ะหนึ่งสองสาม
ใช่อยู่หลังคา เอาปะพร้อมปะ
โอ้กูยิงไปเยอะ
ไม่ใช่
แอบเลยบอลแอบเลย
ทำไมไม่ตายวะกูยิงไป 72 ด้วยเมื่อกี้
ขึ้นไปข้างบนเลยนะ
อ่า ยิงไป72ด้วยนะเมื่อกี้เลือดเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยโดนแต่หัว
กูเยอะว่ะบอลบนหลังคานั้น
ใช่ใช่มันหลายตี้เลย
พวกมัน สไนตายบอลสไนตาย
สวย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 
กูรอมันมาชุบอยู่จะยิงได้ บอลฟาร์มเลยบอลฟาร์มเลย แล้วค่อยมาชะเง้อรอยิงอีก
กูเคาะตัวบนให้เฉย
กูเคาะตัวหลังอยู่ กูอยากไปโดสไนแล้ววิ่งกลับมามากเลยแต่แบบถ้ากูไปเก็บกูโดนลูกไง
ยากยากสามน่าจะสามตี้อ่ะ ชาร์จกันอยู่
รอก่อนมันเข้าไปข้างหลัง
ถ้ามึง ถ้ามึงไปก็ไม่น่าจะรอดอ่ะ
กูเนียนได้กูเนียนได้ ต้องให้มันยิง
เนียนนะ
เออกูเนียนได้กูเนียนได้มึงดูไว้นะ
มึงเนียนไป
กูไปเอาสไนปุ๊บแล้วกูถอยเลย
เนียนได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกู
โอ้โหเหี้ยผีไอ้สัตว์เอ้ย
เอาไปเดี๋ยวกู
หรือกูควรเนียนวะแบบว่ารอมันออกมาปุ๊บแล้วกูก็ลูบอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่นี่นะ มันชาร์จตึกแดงกันอ่ะ ถ้ามึงเนียนทนายได้ก็กลับมาก่อนเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ตัว หลัง โอเคผีมันไปเอามันอยู่ ข้างในอยู่ไหนอ่ะที่มึงยิงตาย
อยู่หน้า รถแดง เอ้าโดนผีตบตายเอ้าอีสัส
มันผีตัวตายงูจัด เห็นตึกแดงเยอะนะเว้ย
โอเค
แดงแล้วก็ไอ้ตึกเนี้ยมีอยู่
บอลกูถอยแล้วบอลกูได้สไนแล้วบอลกูได้สไนแล้วกูได้สไนแล้ว
ถอยมาถอยมา กูว่ามันกลับแล้วกลับแล้วถอยมาได้ปะ
กูถอยแล้วกูถอยแล้ว
โอเค แต่กลับขึ้นมาด้านบนได้เพื่อน
เล่นอะไรอ่ะเล่นปืนอะไรอ่ะ
กู LS อยู่
โอเค
ได้อยู่ได้ไม่มีสโคปก็ยังพอได้
ดูตีสะพานนี่บอลมีคนป่ะ
อยู่นี่
โอ้ โอ้ no โอ้โอ้เย่
ลองแล้ว สวนได้ป่ะ ถอยมาก่อนนะ
ไม่รู้ใครยิง
กูก็ยังหาตัวยิงมึงไม่เจอเลย
มากูกลับขึ้นสะพานก่อน
โอเคกลับขึ้นมา
โอ้เย่ กูเสียแม่งลงมาจากสนามบินเนี่ยกูชอบโดนมากเลยไม่รู้เป็นควยอะไรกันนั่งไง
ไม่หรอกมั้งมั้ง เออไม่หรอกมั้ง
เดี๋ยวเก็บมีดก่อน
เฮ้ยมีว่ะ
ตรงไหน
ด้านสะพานมีว่ะ
ใต้สะพานหรือตรงกู
ด้านบนอะด้านบนด้านบนด้านบน
อ๋อโอเคโอเครอก่อน มึงนั่งเนียนๆได้ปะมันเห็นมึงปะ
กูลอย เออเหรอยังมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่มันฟาร์มฝั่งนู้นอยู่
โอเคโอเคได้อยู่ได้
มันเคาะอยู่อ่ะกูไปแปะรถแดงรถพยาบาลไว้ได้ก่อน
โอเคเดี๋ยวกล้องไปฝากได้คอมแพคมา
มันถอยกลับไปนู่นว่ะ มันถอยกลับไปลานจอดรถนะ
โอเคโอเค กุดกี่ตัว ส่วนใหญ่เจอตี้ 3 4ว่ะมันไม่ค่อยเจอ1
กูเห็น
2เหมือนเราอะเล่นยากอะ
เออ กูเห็นสองตัวแต่ว่าอาจจะเยอะกว่านั้น
สายถามไป 4ตลอดเลย
มันอาจจะทิ้งตัวไว้ตึกเก่าอ่ะ อืม มันถอนไปฝั่งโน้นละมาดิ
กำลังวิ่งไป
มันถอนไปลานจอดรถอะเราจะเอาไง
เล่นเฉยๆหน่อยก็ได้บอลไม่ต้องรีบ
อ่ะ
อืดๆวงก็ได้ ไงก็ต้องดันขึ้นไปอย่างนั้นอยู่แล้ว วงมัน กูไปไหนซ้ายหรือขวา
เออ อ่ะไม่มีแล้วไม่มีแล้วฝั่งเราอ่ะ
แป๊บนึงขอชาร์จนึง
มันข้ามไปลานจอดรถหมดละ
แป๊บนึงนะกูขอเช็คด้านหลังกันอีกรอบนึง
มึงจะเอาด้านหลังก่อนก็ได้เว้ยเพราะมันทิ้งไปแล้วพวกนะที่ดันมาตอนแรกอ่ะ
เราต้องดันไปข้างหน้าแหละไปอยู่โค้งอ่ะเราจะได้เปรียบ
อ่ะถ้าโขบฮะมีวะ
โอ้บอลเยอะเลยมีอ่ะ
อ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยกูนึก
ยาพอเปล่า
ยามายาใหญ่สักชิ้นก็ได้มา
ไป
ยาเล็กมีอยู่
มันอยู่ตรงโค้งว่ะไอบอลเอ้ยมันดักว่ะ
ใช่ใช่มันดักเราเว้ย มันได้ยินเสียงตอนที่มึงไปเอาทนายนั่นแหละ
มันมีอีกวิธีหนึ่งคือโดดนี่เลยแล้วก็ไปอ้อมเนี่ย
ใช่คือตอนแรกกูก็คิดแบบนั้นอะถ้าไปก็ต้องไปเลยอะ
ไปออกขวา
เพราะวงยังไม่มา
โหหลังยังอยู่เลยว่ะบอลเอาไอ้เชี่ยตัวนี้กูยิงมันตายแล้วนี่ทำไมมันยังอยู่อีกอะ โดดไหมบอลไปเลยไปวะโดดล่างนี้เลย
ทุบหรือเปล่า ไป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 
โดดหลังอู่เนี่ยมา โดดลงไปไม่เสียเลือดเยอะ ไอสัตว์ พลาด
ไอสัตว์เสียเลือดเท่าเดิม
เก็บแม็กก่อนบอลนี่กล้อง เดี๋ยวกูตีผีให้
เออกล้องได้แล้วแต่เก็บมัน มีที่บีบ ไปไปไปบีบไปบีบไปไป
เดี๋ยวกูตีผีให้
แม็กพอแล้ว22 เมตร
กล้องนี่ได้ยังกล้องเทพเนี่ย
กล้องได้แล้ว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 
เนี่ยกล้องนี้นะกล้องนี้นะ
เออกล้องนะมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มาอุ้ยชิ้นนี้โปรแน่เลยบอล
เอาไง ก็ใช่ไง
3 หัวติดเนี่ย มึงเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มันยิงไป
forward gift บอลซิกเดี๋ยวเก็บซิกก่อน
กูได้กูได้ยินเสียงเมื่อกี้กูได้ยินเสียงปืนประมาณ10 นัดอะตายไปสามหัวละ
เนี่ยเดี๋ยวมึงโดนไกลๆแล้วก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกูใส่กรอบไว้เลย
ก็อาจจะไม่ช่วยก็ได้นะเพราะเข้าหัวทุกเม็ด
มันก็แน่นอนอยู่แล้ววะ ยาในรถยารถเก็บมา
ของมันคือ
ของมันคือคลือ บนไกลเลยบอลดาบด้านหลังบอล
โอเคสวย
เนี่ยเดี๋ยววิ่งผ่านปุ๊บก็โดนลูดปุ๊บก็ตายแล้วก็จบปิดคลิปสวยๆนี่เกาะเหล็ก
ใช่ รอไอ้เหี้ยอะไรอะ เฮ้ยมันตายว่ะ
เฮ้ยผมรู้คุณก็ใช้มึงก็รู้ใครคนเนี้ยบอล
อ่ะไอ้เหี้ยนี่มันก็โปรนี่ว่ะ ข่วยเอ้ย
<laughs> เร็วๆเสร็จยังเสร็จยังข้าม
แล้วเสร็จแล้วไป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 
ถ้ากูโดนยิงปุ๊บกูสวนเลยนะกูไม่สนใจละ
บอลมันจะ
แต่เผลอๆกูว่าไม่ได้สวนหรอก
มึงจะได้ มึงได้สวนหรือเปล่าเออ
ระยะโคตรไกล มึงต้องยิงมึงต้องวิ่งติดกันไว้บอลสองหัวติดเนี่ย ทำไฮไลท์แอบหลังเนินนี้ก่อนไหมบอล
ช็อตเหรอ
ไปบ้านเลยไปบ้านเลย
เออแอบได้ไปเออไปเลยไปเลยเหอะ มึงแอบไปถ้าไม่เห็นมึงก็ตายเหรอ
วิ่งชนกันวิ่งชนกัน กูอยากได้แบบสองหัวติดอะ พักก่อนบอลกูเต็มหน้าหมดพักในบ้านนี้ก่อนเก็บเสียงบอลในบ้าน
กูมีนี่นะกูมีน้ำวิ่งให้นะเอาปะ
เนี่ยเก็บเสียงเก็บมาเก็บก่อน กูตีผีกัน
มึงไม่มีน้ำวิ่งเหรอ
อุ้ย
เอาน้ำวิ่งน้ำวิ่ง
โอ้ยสัตว์ฟาร์มาอิ่มเลยนะบอล ไปเลยอะบอล ไป
ต้องไปว่ะวงมา
ออก ผมก็รู้คุณคือใครบอลนี่ขึ้นเนินนี่ปะ
เออ ตายแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยก็ตึงเกินไอ้สันนั่นน่ะ มันชื่ออะไรเนี่ย
อืม
DERKZ เนี่ย
ลากสามหัว
นี่บอลหน้าเราเนี่ย
เช็คก่อน
เช็คเช็คฮัลโหลเช็ค
โหลเทสโหลเทส
กูควิกโขบไม่แม่นนะไอ้สัตว์มึงอย่ามาคาดหวังอะไรกูนะบอล
กูไม่ตั้งแต่มึงจับปืนนี้กูก็ไม่คาดหวังแล้วเพื่อน
มึงพูดอะไรไอ้บอล
ไอ้เหี้ยปืนนี้มึงจำไม่ได้เหรอ
โอ้โหไอ้บอล8 คนสุดท้าย
เออ เอเคดู
ผมรู้คุณก็ใช้เนี่ยมันตั้งแต่ไอ้นี่แล้วนะแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย
เอ้ย
กู report เล่นไปแล้ว
ตั้งแต่นะโอ้โหวง
โอเครู้เรื่อง
คือ
ออกขวาออกขวา
โอเคจบ
ออกขวาไต่เข้าต้นไม้นี่บอลมันจะมีต้นไม้ตรงเนี้ย
จบแล้วไอ้สัตว์
แล้วมึงก็จะโดนบนสะพานยิงไป บอลมาเร็ว
ก็โดนมึงไปทางไหนก็โดนอยู่ดีอ่ะ
เออไปทางไหนก็โดนแต่กูรู้แล้วเนี่ยเราปิดคลิปได้แล้วเนี่ยจบแล้วเนี่ยมันจบแล้วบอล
อืม ใกล้
ใต้สะพานตัวนึง
ใกล้ถึงเวลา วงมาเสิร์ฟพวกกูยังไม่คิดว่าจะชนะเลยเนี่ยไอ้เหี้ยวงไปเสิร์ฟมันด้วย เล่นอย่างไรไอ้สัตว์
บอล มาใกล้ๆกู
มาแล้วนี่ไง
ไปต่อ บอลข้ามถนนบอลอย่าเพิ่งยิงวิ่งไปวิ่งไป
โอเคไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
ปล่อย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 แปะต้นไม้นี้ให้ท่าน เดี๋ยวกูเก็บเสียงยิงมั่งดีปะ
กูก็มีเก็บเสียงนะเว้ย
โอ้ยเชี่ยนี่ตายเอ้าไอ้สัตว์
วะ
บอลพักก่อนไหม
ก่อนพักก่อนนะมา
พักก่อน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 นอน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 
รอจังหวะรอจังหวะเออรอจังหวะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หมอกไล่ตูดปุ๊บแล้วก็วิ่งออกไป ยังไงก็ไม่รอดแล้วไปมันก็โล่งอ่ะ
เออ
<laughs> ก็ตึ๊ดเลย
ไม่
ว่าบนสะพานอ่ะจะยิงเรา
ไม่ ไม่มีโปรเออไม่มีโปร
อู้เชี่ยนเพิ่งโดดออกจากตึกมันมีเพิ่งโดดตึกแดงฝั่งนู้นไกลๆอ่ะ ตึกแดงฝั่งนู้นอ่ะมันจะมีตึกแดง
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวรอจังหวะมันยิงกันแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งเว้ย
มียามันไม่พอว่ะมองไม่เห็นอ่ะ
ให้มันยิงกันก่อน
ไอ้บอล
บนสะพานอ่ะมีอยู่แล้ว
หมอก บอลมึงเข้าไปปุ๊บมันจะมีต้นไม้บนขวารู้ใช่ไหมบนเนินอ่ะ
ต้องรอให้ อ่า
ตายแล้วอุ้ยเหลือ 6แล้วบอล
อ่ารู้รู้
มากูเล่นสไนนะ8 นัดกูยิงไม่โดนก็ช่างแม่งละ
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
จะได้สวนหรือเปล่า
นี่บอล โดน1 นัด ไป บอลแปะเนี่ยแหละ โอ้ยบอลทางซ้ายสไนอีก บอลระวังต้นไม้ขวาบน มีแล้วบนสะพานมีอีกบอลระวังหลังมึงอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
สะพานยิงมาเมื่อกี้สไนอ่ะ
อ่า
นั่นน่ะโผล่มาแล้วนะระวังระวังซ้ายระวังระวัง เห็นปะ
อ่า
ตีผีได้นะ
เสียงไม่มา
ไอ้เหี้ยกูโดนสไนบอลนี้ นั่งไปเลยนั่งไปเลย
แล้วกูนอกวงด้วยไง
นั่งไปเลยนั่งไปเลย ยังไงก็ต้องยิงกัน กูซัดมันไม่โดนหัวไอ้บอลตีนกู นั่ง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  นั่งนั่งนั่ง
นี่
ไอ้สไน
ไอ้เหี้ยนี้ก็ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไอ้ตายแล้วเนี่ยมันคุ้นๆไหมเนี่ย5 คิวแล้วไฟลุกบอลไม่ต้องวัดเลย ให้มันยิงเอาที่2บอล
อืม
รอนโผล่มา
นี่ไง
บนสะพานนี้มันจะยิงกันวะ ศพกูเป็นไงวะหันไปดูดิ
ไม่ใช่ว่ะไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ศพโอ้โหกิ้งลงอะ ลงเลยฮะ
เออโล่งเลยยิงไม่ได้
รอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูซ้ายดิบอลมึงขยับไปดูซ้ายดิ ขยับไปดูซ้ายดิมันโดดลงมายังใต้สะพานอะ ระวังนะมันอยู่สะพานว่าไอ้บอลมึงอย่ายืนอย่างนี้
มันไปฝั่งนู้นหมดแล้ว
อยู่ออกขวาไปบอล
มีไอ้เหี้ยนี้อยู่ต้นเดียว
ศพกูมียาบอลศพกูมียาเดี๋ยวรอหันไปเก็บ
โผล่ไม่ได้โผล่ไม่ได้ไอ้เหี้ยนี้รอยิงกูอยู่
ว่าหมดแล้ววะเนี่ย ปั๊มยา painkiller ดิ
นี่มีไอ้เหี้ยนี้
โอ้โหมึงยาปล่อยยาไหลเยอะเกินแทนจะกดไปเรื่อยๆ
ลาตี้กันอยู่นี่ไง
มันจะไม่ทัน
รู้กูเหลือกระปุกเดียวแล้วเนี่ย
บอล กด <laughs> ได้กล่องวะ
สวนเลย
กูได้กล่องที่อะไรวะบอล ได้กล่องอะไรอ่ะ
ก็ทำไม ตายตายก่อนได้กล่องเหรอ
<laughs> ไม่รู้อะ